ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติแสดงความยินดี ภาพยนตร์ไทย หก เรื่องได้ฉายในเทศกาลภาพยนตร์โอซาก้าอาเซียนฟิล์มเฟสติวัล เชื่อจะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในอนาคต
นางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ กล่าวแสดงความยินดีกับภาพยนตร์ไทย หก เรื่อง ที่ได้ไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์โอซาก้าเอเชียนฟิล์มเฟสติวัล ประกอบด้วยสัปเหร่อ เพื่อนไม่สนิท ทะเลของฉันมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง หุ่นพยนต์ แว่วเสียงไฟ และ How We Say Goodbye โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอแสดงความยินดีเป็นพิเศษกับเรื่องเพื่อนไม่สนิท และทะเลของฉันมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่ของเทศกาลทั้งกลางปี และ Most Promising Talent Award ซึ่งหวังว่าทุกคนจะได้ยินรับข่าวดี ทั้งนี้ภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ได้ไปฉาย จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐในการจัดโปรแกรม เพราะถือว่าไปในนามรัฐบาล และการสนับสนุนเช่นนี้ เป็นผลจากการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนคนทำภาพยนตร์สำหรับจุดเปลี่ยนเล็กๆครั้งนี้ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในอนาคตของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ซึ่งงานเทศกาลภาพยนตร์คือโอกาสต่อยอดทางธุรกิจที่สำคัญ เพราะต่างชาติจะได้เห็นศักยภาพในการสร้างภาพยนตร์ของไทย รวมถึงมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องการซื้อขายภาพยนตร์ การซื้อขายลิขสิทธิ์ แลกเปลี่ยนข้อมูล และสร้างโอกาสในการทำงานร่วมกันในอนาคตอีกด้วย ชวิสา ประทุมมา รายงาน